ลุกขึ้นยืนดิลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นเลย
เฮ้ย โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
บอกด้วยเขาชื่ออะไรเนี่ย
นั่นสิชื่ออะไรวะ <laughs> อ่ะอุ้มทางไหน
ด้วยปากด้วย เดี๋ยว
เอาน้องตั้ง
ไปทางนู้น
มาทางนี้น้ำมาตรงนี้
ตัวเท่าต้นน้ำเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะอุ้มน้องสิอุ้มน้องสิอุ้มน้องออกมาสิอุ้มน้องออกมาอุ้มน้องออกมา <laughs> โอ้
โอ้
เอาหน้าออกเอาหน้าออก
เอามานี่มา
โอ้โห
อ่ะ
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้โห โอ้โหถอดถุงมือให้น้องด้วย
มือให้น้อง
โอ้โห
น้องใหญ่แท้
น้องใหญ่แท้
โอ้โห
โอ้
ถุงเท้ายังไม่ต้องถอดก็ได้
ถุงเท้า
ถอดแล้วเหรออ่ะถอดก่อนก็ได้อ่ะถอดก่อนอ่ะถอดถุงเท้าอ่ะ โอ้โห โอ้โห
ขึ้นมานั่งกอดน้องเร็ว
เอาแกะหน้า
เอาแกะหน้าแกะหน้าโอ้โห มันแกะทุกอย่างที่ขวางหน้า
แกะไม่ได้อะหน้า
แกะได้แกะก็คือแกะเลยไง ไม่เป็นไรแกะเลย แกะแกะ โอ้โห
น้องเป็นคิ้วขมวด
ดูแววตาน้อง
ตาน้องไง
น้องเขาบอกน้องหน้าคิ้วขมวด
<laughs> เหมือนต้นน้ำไง <laughs>
น้องนุ่มไหม
อย่าไปนั่งตรงชันเข่านั่งดี
นั่งดีๆเดี๋ยวเข่านี่เข่าได้ อันนั้นถ่ายรูป
โอ้โห
กอดน้องดีๆอ่ะกอดน้องดีๆ
โอ้โห
น้องดิ้นใช่ไหม แก้มน้องเป็นรูปอะไร อันเนี้ยรูปอะไร รูปเชอรี่
ขมวด
ตาน้องสวยไหม
โอ้โห
น้องชื่ออะไรไม่รู้เลย
พาน้องไปไหนเนี่ย
ไป
โอ้โห
เปิดประตูให้เขาด้วย
ต้นน้ำบอกพาน้องเข้าห้องค่ะ
เปิดประตูได้เปิดประตูได้ไหมเนี่ย
ต้องให้เปิดประตูไปแล้ว
พาน้องเข้าห้อง โอ้โหพาน้องเข้าห้อง
ให้น้องนอนไหน เช็ดเท้าก่อนยังอ่ะเช็ดเท้าก่อน
เช็ดเท้าเช็ดเท้า ท้า เอา โอ้โห
น้องหน้าคว่ำนะหายใจไม่ออกแล้ว
โอ้โห เอาตรงนี้เลยเหรอ
น้ำเขานอนตรงนี้ไง
โอ้ตรงนี้เนาะ
จมูกไม่
เอาน้องนอนตรงนี้เหรอ
เอาห่มผ้าให้น้องด้วยไปห่มผ้าให้น้องด้วย
โอ้อ่ะ โอ้อ่ะโอ้
เราเป็นผู้หญิงของอันนี้แม่
เออเอาตามที่หนูเลย
ไม่เอาแบบนี้ดีกว่า
เอา เดี๋ยวน้องไม่สบายใช่ไหม โอ้โห ต้องกล่อมน้องได้ไหม เอา
โหแบบอังเปา
โอ้โห นี่ห่อแบบอั่งเปาเลยเหรอ โอ้โหเอาขาโผล่ทั้งนั้น
ได้แล้วได้แล้วอ่ะกล่อมน้องอ่ะกล่อมน้องอ่ะให้น้องนอน